มันละหืนเนาะ
สวัสดีครับก็พาทุกท่านมาดูการใช้ปากฉลามถอนมันสำปะหลังนะครับซึ่ง ก็ไม่ได้ใช้รถนะครับสำหรับพื้นที่ไหนที่สูงชันหรือว่าต้องการถอนมันสำปะหลังเองนะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับก็ใช้ปากฉลามถอนมันสำปะหลังนะครับง่ายนะครับ ถอนแป๊บเดียวนะครับ สำหรับมันสำปะหลังที่เราถอนในตอนนี้ก็เป็นยอดดำนะครับซึ่งสภาพดินใน บริเวณนี้นะครับจืดมากๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพดินก่อนนะครับ สภาพดินที่เราถอนในตอนนี้เนี่ย ส่วนมากจะเป็นดินทรายนะครับส่วนมากจะเป็นดินทรายทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็สภาพสีดินเนี่ยคือมันจืดมากๆนะครับ หัวมันสำปะหลังนะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับก็พอประมาณนะครับ อาจจะมีบ้างเล็กบ้างแล้วก็ หัวเนี่ยเท่าขานี่ก็เยอะนะครับ สมกับสภาพดินนะครับสภาพดินมันจะจืดหน่อยแต่การใช้ปากฉลามถอนมันสำปะหลังนะครับไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่นะครับถอนง่ายนะครับ ใช้คนเดียวนะครับ ออกจากบ้านคนเดียวเนี่ยมาถอนได้แล้วนะครับ ลูกเมียในสบายเลยนะครับรุ่นนี้ ถอนง่ายครับ นะครับ ถอนง่ายนะครับ ก็ถอนเสร็จก็ค่อยเก็บขึ้นรถทีหลังนะครับในช่วงนี้ก็เย็นแล้วนะครับวันนี้ถอนวันนี้ก็พรุ่งนี้เอาขึ้นรถนะครับ ถอนง่ายมากเลย ปากฉลามนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ทักเข้ามานะครับก็มีจำหน่ายนะครับปากฉลามไซส์ใหญ่ปากกว้างนะครับฟันเล็กนะครับก็มีนะครับสำหรับต้นมันสำปะหลังที่ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ เท่า ท่อนแขนนะครับ ก็สามารถถอนได้ง่ายนะครับ ดินอ่อนดินแข็งถอนได้หมด นะครับมันสำปะหลังที่ถอนนะครับ ส่วนลำต้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับใหญ่นะครับแล้วก็หัวมันสำปะหลังนี่ก็ไม่ไม่ธรรมดานะครับ ใหญ่มากๆเลย ขึ้นง่ายนะครับเนี่ย ส่วนพันธุ์ที่ ปลูกอยู่แปลงนี้ก็เป็นยอดดำนะครับเนี่ย สีดำนะครับสังเกตดูได้นะครับเนี่ย ตรงยอดจะเป็นสีอมม่วงนะครับสีม่วงนะลำอ่าทั้งก้านนะครับก้านแล้วก็ลำต้นอ่อนนะครับจะเป็นสีม่วงแล้วก็ยอดเนี่ยสีดำนะครับ นี่คือยอดดำนะครับลำต้นเนี่ยลำต้นถ้ามัน มีอายุหน่อยก็จะเป็นสีทองนะครับ ถอนคนเดียวนะครับตอนนี้ ยอดมากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ หลายๆพื้นที่นะครับ ถ้าหากปลูกเยอะก็อาจจะมีการใช้รถถอนแต่ว่า คนที่ มีเวลาว่างหน่อยนะครับแล้วก็ ต้องการประหยัดต้นทุนนะครับถอนเองก็ง่ายนะครับโดยใช้ปากฉลามถอนมันสำปะหลัง ตัวนี้ดูนะครับตัวนี้ดูเหมือนเล็กไหมครับแต่ว่าจริงๆตัวนี้เท่าขาผมเลยนะครับเนี่ย เท่าขาผมเลย ใหญ่มากนะครับตัวนี้ ครับใหญ่มากนะครับ โตมากน้ำหนักในสุดยอดเลยนะครับ ถอนขึ้นสบายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ใหญ่มากเนี่ยจับตรงปลายแล้วนะครับเนี่ย ให้ดูก่อนนะครับ ตอนแรกผมเห็นถอนเนี่ยผมนึกว่า หัวมันจะเล็กๆนะครับแต่มาดูใกล้ๆมันไม่ใช่เลยนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย หัวนี่ใหญ่มาก ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยดกนะครับแต่ว่าบางจุดนะครับเป็นที่ดินด้วยนะครับสภาพดินเนี่ยดูนะครับ ที่เห็นนะครับส่วนมากจะเป็นดินทรายทั้งนั้นเลยนะครับ คือสารอาหารในดินเนี่ยมันหมดสภาพหมดแล้วนะครับเนี่ย เจ้าของไร่มันสำปะหลังบอกว่าตอนนี้ปีนี้เนี่ยจะทำการปรับปรุงหน้าดินโดยการใช้ขี้ไก่นะครับแต่ตอนนี้นะครับลำบากหน่อยก็คือขี้ไก่เนี่ยไม่มีแล้วนะครับแถวบ้านผมไม่มีขี้ไก่เลยนะครับ สั่งมาไม่ได้เลยนะครับ จังหวัดไหนมีขี้ไก่ขายบ้างนะครับขี้แกบไก่นะครับ ขี้ไก่แกบขี้แกบไก่นะครับ ขายกระสอบกันละเท่าไหร่นะครับ แถวบ้านผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า บาทนะครับในตอนนี้นะครับในปีนี้นะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งกระสอบนะครับ ได้ยินบางพื้นที่แจ้งมานะครับบอกว่ากระสอบละ สิบสามถึงสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับก็บางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็บอกว่าสิบแปดบาท แถวบ้านผมก็ถือว่าแพงพอสมควรแต่ก็ จำเป็นต้องซื้อก็ต้องซื้อแหละครับ โอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ